สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมสวยๆ ที่ทางเราก็มีการเผยแพร่เป็นระยะระยะ ถ้าเกิดว่ามีอีเวนต์หรือมีรายการอะไรที่อาจจะเป็นรายการการแข่งขันหรือเป็นรายการที่มีแขกบ้านแขกเมืองอะไรต่างๆ มาสู่เมืองไทยนะครับ อย่างอันนี้โอ้โหต้องบอกว่าโอ้โหเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เผยแพร่ไปทั่วเลยทีเดียว อาจจะทำให้ข้างบ้านร้อนรนทนไม่ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราใส่ชุดแบบนี้ชุดนางอัปสรหรือนางอัปสรา ซึ่งเขาก็อ้างว่าของเขาเนี่ยเป็นต้นตำรับโอ้ยเรื่องนี้นะครับวุ่นวายมากๆสำหรับกรณีของเวลาเราแต่งชุดแบบนี้ทีไรเนี่ยเขาก็ต้องมีออกมาร้อนรนตลอดทั้งทั้งที่ของเราเนี่ยก็มีมีมีการแกะสลักบนกำแพงบนกำแพงบนอะไรต่างๆ ตามวัดตามปราสาทนะครับว่าเราก็มีนะแต่เขาก็อ้างว่าของเขาเนี่ยก็มีโอ้โหอะไรวุ่นวายนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องของนางอัปสรหรือนางอัปสราเนี่ยมันมันไม่จบไม่ว่าจะเป็นชุดไทยก็คือชุดอะไรต่างๆของของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามเขาก็จะเคลมแหละชุดไทยก็จะเอา <laughs> อัปสราก็จะอ้างเลยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ก็แน่นอนว่าอ่ามันก็คงจะเป็นประเด็นกันต่อไปแหละแต่ตรงนี้นะครับในรายการแข่งรถที่สนามช้าง International Circuit ในรายการ จี ที World Challenge Asia ซึ่งเป็นรายการการแข่งขันซุปเปอร์คาร์ที่มีคนติดตามเยอะมากๆ เราก็โชว์ของซะหน่อยชุดสวยมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าถึงจริงๆทำถึงแล้วก็ทำสวยอวดสายตาชาวโลกเลยทีเดียวก็คือเป็นรายการของเอเชียก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ทั่วโลกก็คงใช้ความสนใจเข้ามาดูหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าปกติพวกนี้ก็จะมีการเอาลงโซเชียลพวก YouTube พวกอะไรอยู่แล้ว แล้วก็พวกของการแข่งขันความเร็วอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นรายการในเอเชียหรือว่าในอะไรก็ตาม ก็จะมีคนจากทั่วโลกเข้ามาดูมารับชม ถือว่าเป็นการเผยแพร่ที่แบบว่าตรงเป้าตรงประเด็นตรงจุดเลย แล้วรายการแบบนี้นะครับ คนดูระดับเป็นหลักล้านแน่นอน <laughs> เราก็ใส่ชุดนางอัปสราหรือนางอัปสรจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ของไทยเนี่ยเหมือนจะเรียกนางอัปสรเหมือนที่คนเหมือนที่เหมือนจะมีคนเคยบอกไปนะครับว่าจริงๆต้องเรียกนางอัปสรนะกัมพูชาจะเรียกนางอัปสราก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าสวยจริงๆ ซึ่งแน่นอนเวลาเรามีอะไรแบบนี้มีคอนเทนต์หรือมีอีเวนต์อะไรเงี้ยทางฝั่งกัมพูชาก็จะร้อนรนทนไม่ได้เลย สวยงามมากๆนะครับ การแต่งตัวไม่เยอะเกิน แล้วก็พอดีก็คือก็คือตามหลักการแต่งตัวของชุดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมหรือมีประยุกต์อะไรต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ล้นขณะที่ข้างบ้านเนี่ยชอบล้นนะครับ ล้นจนแบบเละเลย <laughs> สวยงามครับผม ก็เป็นอะไรที่เวลาเรามีพวกอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็มีการโพสต์ลงว่าเอ้ยมันเป็นความภูมิใจมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ แต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับ ก็มักจะมีคอมเมนต์ที่เป็นแบบ toxic คอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีจากทางเพื่อนบ้านเนี่ยชอบมากวนๆเหมือนกัน แล้วก็อันนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเขาก็คงเอาไปแชร์อะไรต่างๆ คงจะแบบร้อนรนทนไม่ได้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ